พี่น้องครับผม มื้อนี้มาเอียดครับพี่น้อง มาเอียด
เอียดให้มองมาแล้ว
ครับ
ไปนก
เอาไทยมา พามาเอาเอียดครับพี่น้อง เออ ดงเอียดไหม
คนมันว่าเอาถุงปุ๋ยมาใส่เป็นถุงปุ๋ยมาเลย
ผู้นั้นพระเจ้าเอาไปชำแหละ
เนี่ย ตัวนี้อะไรใส่ได้
นี่ครับผมพี่น้อง
เฮาอย่าไปเอามันน่ะ มันเป็นไส้ มันเป็นไส้ เฮากวดทางบนนี่ เอาแต่ผิวบนมัน
นี่ครับเอียดพี่น้องครับ
เอียดต่อ
ดินเข้มนั่นแหละครับ
เข้มดินเอียดต้องนี่ละ
ดินเข้มดินเอียดเฮานี่แหละครับ นี่ครับ
เดี๋ยวมาแล้วเอาไปซะ
ครับ ได้มาแล้วเนาะพ่อเนาะ เอาไปให้นกครับผม
มา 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 เนี่ย เขาเรียกเอาตัวมันขึ้นทางสิ
อื
เอาเก็บๆหน่อย
วิธีการเรียกเอาเอียดนี่นะพ่อ
เรียกเอาเอียดต้องเอาสิ เอาไปปลายมัน มันจะมีแหละธาตุมันจะมีเข้มหน่อยหนึ่งแล้วมันกินน่ะ
แม่นครับ
เอาไปกับสวบกินปั๊บปั๊บปั๊บพุ่นเนี่ย
เขามาเขาเห็นก็เห็นนกบินอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่นมาลงกินนี่ละ มันมีนกอยู่ตัวแถวนี้ มีนกอยู่
นะครับ เอาเอียดครับพี่น้อง ขออนุญาตเอาเอียดก่อน ดินเอียดนะครับ ให้นกครับผม ให้นกได้กินดินได้กินหินเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เฮามักอะ ขออนุญาตครับพี่น้องครับผม
เดี๋ยวแดดธาตุมัน